นะครับ ให้หามุมที่น้อยที่สุดนะครับที่เข็มสั้นกับเข็มยาวนะครับจะทำกันนะครับนะ เมื่อตอนเวลา 19:22 น. 19 นาฬิกาก็คือทุ่มหนึ่งนะครับก็คือมันจะอยู่ตรงเลข7ใช่ไหมครับ แต่ถ้า 19 นาฬิกากว่าก็เลยเลข7มาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ถึง 19.30 เพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึงกึ่งกลางช่องระหว่าง7กับ8นะครับ ไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับ22 นาทีแปลว่าเข็มยาวก็ต้องอยู่แนวนี้ละ เลยเลข4มาละ เลยเลข4มาแล้วก็เป็นช่องเล็กอีก2ช่องนะ โอเค ถ้าทวนเรื่องเกี่ยวกับ การหามุมระหว่างการหามุมของเข็มก่อน แนวเส้น12แนวเส้นเลข12เนี่ยจะถือเป็นแนวอ้างอิง0องศา นะครับแล้วเราก็หามุมเข็มสั้นเราก็หามุมเข็มยาวนะครับ อย่างตอนนี้ มุมเข็มสั้น โทษทีมุมเข็มยาวนะครับเนี่ยก็วัดจาก แนวเส้น12นะครับ เนี่ยครับ ตามเข็มนาฬิกา มาจนถึง ตอน ตำแหน่งที่เข็มยาวมันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือตรง22นาทีนะครับ นะ1นาทีเข็มยาวมันจะหมุนได้6องศา เพราะฉะนั้น22นาที ก็มาคิดมุมเข็มยาวได้แล้ว มุมเข็มยาวนะครับ นาทีละ6องศา22นาทีก็22คูณ6ก็132องศานะครับ มุมตรงสีน้ำตาลเนี่ยครับ132องศานะครับ ทีนี้ มุมเข็มสั้นบ้าง ก็วัดจากแนวอ้างอิงเลข12มาเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า เพื่อจะไปให้ถึงเข็มสั้นเนี่ย มุมมันเยอะกว่านะครับตอนนี้มุมเข็มสั้นมันเยอะกว่ามุมเข็มยาวนะครับ เห็นไหมครับดูออกไหมครับ เวลาคิดมุมเข็มสั้นมันจะคิดอย่างนี้ครับ มันจะดูก่อนว่าหมุนมาแล้วเนี่ย กี่ช่องใหญ่ ถ้ามาถึงเลข1ก็1ช่องใหญ่ มาถึงเลข2ก็2ช่องใหญ่ มาถึงตรงเลข3ก็3ช่องใหญ่ ถ้ามาถึงเลข4ก็4ช่องใหญ่ใช่ไหมครับตอนนี้มัน ตอนที่มันมาถึงเลข7พอดีตรงนั้นน่ะคือ7ช่องใหญ่ ตอนนั้นคือเวลา 19.00 มันจะเป็น7ช่องใหญ่ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ 19.00 มันเลยเวลานั้นไปแล้วเข็มมันเดินต่อไปอีก มันเลยเลข7ไปแล้วนะครับ ถ้านับเป็นช่องใหญ่ก่อนตอนนี้ก็คือ7ช่องใหญ่ ซึ่งตอน7ช่องใหญ่คือตอน 19.00 นะครับแต่ตอนนี้มัน 19.22 ใช่ไหมครับ เวลาได้เดินไปอีก22นาทีใช่ไหมครับ บวกไปอีก22นาทีนะครับ แต่ละนาทีเนี่ย1นาทีนะครับ เข็มสั้นจะหมุนไป 0.5 องศาครับ7ช่องใหญ่1ช่องใหญ่เท่ากับ30องศา1ช่องใหญ่เท่ากับ30องศานะครับ ลองนึกดูว่ามุมรอบจุด หมุนครบ1รอบมันคือ360องศา1รอบนั้นถูกแบ่งเป็น12ช่องใหญ่เพราะฉะนั้นมุมของ1ช่องใหญ่จึงคิดจาก360หารด้วย12 1ช่องใหญ่เท่ากับ30องศา อันนี้พอจะนึกออกยังครับว่า มุมเข็มยาวมุมเข็มสั้นเนี่ย นะครับคิดจำนวนช่องใหญ่ก่อนช่องใหญ่ละ30เนี่ยมายังไง โอเคนะครับเอาล่ะต่อไปอีกตรง22นาทีนะครับ แต่ละนาทีเนี่ยเข็มสั้นจะหมุน 0.5 องศา ก็22คูณ 0.5 เข้าไป210บวกกับ11ก็เป็น221 องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับได้221แต่ถ้ามาถึงแค่ตรงนี้คือ132เพราะฉะนั้นมุมระหว่างเข็มนะครับก็คือช่วงนี้นะครับ มุมระหว่างเข็ม ก็คือผลต่างของ มุมเข็มยาวกับมุมเข็มสั้นนะครับ ผลต่างระหว่างสองค่าเนี่ย มุมระหว่างเข็มก็คือผลต่างระหว่างมุมเข็มสั้นกับมุมเข็มยาวนะครับ มุมระหว่างเข็มนะครับนะหรือว่าเข็มทำมุมกันเท่าไหร่นะครับ มุมของเข็มไหนเยอะกว่าก็เอามุมของเข็มชนิดนั้นตั้งตอนนี้มุมเข็มสั้นมันเยอะกว่าก็เอามุมเข็มสั้นตั้ง แต่ถ้าคำนวณแล้วมุมเข็มยาวมันเยอะกว่าก็เอามุมเข็มยาวตั้งนะ มุมเข็มสั้นตอนนี้221ลบด้วยมุมเข็มยาวคือ132ก็89องศา ครับ มุมระหว่างเข็มจำไว้นะครับมุมระหว่างเข็มจะตอบไม่เกิน180นะอันนี้ข้อนี้ได้คำตอบแล้วนะครับ ตอบ89องศา เข็มจะทำมุมกัน89องศา เนี่ยครับมุมช่วงนี้ครับ89องศาครับ ทีนี้ ปกติแล้วเนี่ยมุมระหว่างเข็มเนี่ยเขาจะไม่ตอบเกิน180นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอามุมเข็มสั้นกับมุมเข็มยาวมาลบกันแล้วแล้วมันเกิดเกิน180ยกตัวอย่างสมมุติเล่นๆนะครับ ถ้าลบกันแล้วได้เกิน180เขาจะไม่เอาค่านั้นไปตอบนะครับ เช่น ลบกันได้200อย่าไปตอบว่ามุมระหว่างเข็มเป็น200นะ ถ้าอย่างเงี้ยต้องตอบว่ามุมระหว่างเข็ม ก็เอา มุมหนึ่งรอบ ลบด้วย200ตรงนี้ครับ ก็จะเอา160ไปตอบ โอเคนะถ้าคำนวณมาแล้วเกินนะครับ ถ้าคำนวณมาแล้วเกิน180นะลบกันออกมาแล้วมันเกิน180นะ เขาจะไม่เอาค่านั้นไปตอบนะแต่เขาจะเอา360ตั้งลบด้วยค่านั้น ไปดูทวน การหามุมเข็มยาวการหามุมเข็มสั้นให้จำให้ได้นะครับ มุมเข็มยาวเนี่ยง่ายๆเลยเอาจำนวนนาทีคูณ6นะมุมเข็มยาว เอาจำนวนนาทีคูณด้วย6เลย มุมเข็มสั้นเนี่ยจะต้องคิดว่ามันกี่ช่องใหญ่ก่อน แล้วอีกกี่นาที นะ ช่องใหญ่ละ30นาทีละ 0.5